สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะขอแนะนำท่า warm up สำหรับคาราเต้นะครับ Uh, in this video, I'd like to suggest um, a warm up set for karate. So first of all, make sure that your body is nice and warm. Uh, อย่างตอนแรกก็คือต้องให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะครับ uh, วิธีง่ายๆก็คือกระโดดขึ้นลง The easiest way is to bouncing up and down, maybe forward, backward ไปหน้าไปหลังนะครับ หรือว่าซ้ายขวาครับไม่ก็กระโดดตบก็ได้นะครับ Jump jack with your feet apart or forward, backward. So the reason being that you need to help have your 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 body nice and warm before you do any stretching. เรื่องสำคัญนะครับที่เราจะต้องให้ร่างร่างกายเราอบอุ่นก่อนที่เราจะทำการยืดเส้นอะไรก็ตามครับโอเคจะเป็นการวิ่งหรืออาจจะกระโดดอยู่กับที่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เส้นแบบไหนก็ได้นะครับ จะเฉียงไปเฉียงมาอย่างก็ได้นะครับโอเคหลังจากนั้นพอรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นดีแล้วเราก็หมุนเอวนะครับ So start turning your hip around. So nice and slow, concentrate on uh, making a good stretch. ไม่ต้องทำเร็วนะครับ แค่เน้นการยืดนะครับ รอบๆตัว หมุนไปกี่รอบก็ได้นะครับจนรู้สึกว่าความตึงมันคลายลง So you can turn as many rounds as you want until you feel that the tension is uh, mostly released. Okay, now cross the arm แขนไขว้นะครับ เอาฝ่ามือลงก่อนนะครับ So palm down first, then just rotate your entire body. หมุนทั้งตัวนะครับ เปลี่ยนข้างนะครับเรา เช่นเราไขว้แขนซ้ายมาแล้วก็แขนขวาแล้วก็ กดแขนซ้ายไปแล้วก็หมุน So you pull with your right arm, pull your left arm up. Then next one, palm up. จากนั้นก็ฝ่ามือขึ้นนะครับ เพราะมันจะยืดคนละส่วนกับหัวไหล่ หัวไหล่มันมีหลายส่วน Palm up.
Okay, rotate arm. การหมุนแขนนะครับ พยายามไม่ใช้กล้ามเนื้อแขน ให้ใช้ตัวให้สวิงแขนไปนะครับ So try not to use the arm muscle, instead use your body to rotate the arm forward and backward. You feel feel nice and loose. โอเค จากนั้นก็ uh, stand a little wider, maybe two shoulders apart. ประมาณความกว้างมาสองช่วงไหล่นะครับ
ก็กดข้อศอกศอกซ้ายก่อนตั้งข้อศอกซ้ายขึ้นนะครับ ปลายนิ้วกลางแตะที่กระดูกสันหลัง So the middle finger of your right arm is touching the spine, your elbows up, and you rotate your body, and then with your left hand pull your elbow down. มือซ้ายกดข้อศอกขวาลงนะครับ หมุนตัวไปทั้งตัว
Okay, do the same on the other side.
Middle finger touches spine. นิ้วกลางซ้ายนะครับ แตะที่กระดูกสันหลัง มือขวากดข้อศอกซ้ายลง บิดไปทั้งตัวนะครับ กดข้อศอกซ้ายลงเยอะๆโอเค
นั้นนะครับเราก็จะหมุน แตะเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ เราเริ่มจากการ มือขวาจับจับด้านนอกของข้อเท้าซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ยืดออกไป So right hand touches the outside of the left ankle. So stretch the uh, the left hip. ยืดยืดเป็นการยืดสะโพกซ้ายนะครับ Do the same on the other side. มือซ้ายจับข้อมือจับด้านนอกของข้อเท้าขวา ยืดสะโพกด้านขวา Stretch the right side of the hip. Then just touch the outside of either foot. แตะด้านนอกของเท้านะครับ แตะที่พื้นด้านนอกของเท้า หมุนไปช้าๆนะครับ So we slowly stretch the hip muscle alternatively left and right. Okay. จากนั้นนะครับ แล้วก็ก้มลงนะครับ
Then you down on the floor, hang your head down. ทิ้งศีรษะลงมานะครับ ทิ้งศีรษะทิ้งแขนแตะพื้น จากนั้นถ้าแขนแตะพื้นได้แล้วเนี่ยแขนอ้อมไปด้านหลังนะครับ So if your hand touches the floor, you move your hand backward through your legs, between your legs, and reach back as far as possible. แล้วก็ยื่นมือไประหว่างขาข้างหลังนะครับ ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะที่เราทิ้งศีรษะลงมานะครับ So drop your head, relax your back, go as far as you can. Okay, now up. Now your heel slightly in, your feet about forty-five degrees apart. Squat down, horse stand. เท้าประมาณสี่สิบห้าองศาแยกออกไปนะครับ แล้วก็มือจับที่หัวเข่า จากนั้นก็กดหัวไหล่ขวาลง แล้วก็ดันหัวเข่าขวาออก So you push your right shoulder down, stretch your right knee out with your right hand, and switch your side, stretch your left knee out, drop your left shoulder. Let's do that again. Out. Okay. Now your heel even closer. Your feet about ninety, uh, one hundred eighty degree apart. Squat down as slow as you can and just rocking left and right. หัวเข่าขยับใกล้เข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ปลายเท้าแยกจากกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็ย่อลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็มือเอ่อข้อศอกทั้งสองข้างก็ดันหัวเข่าออกนะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวาไปเรื่อยๆ เป็นการยืดพับในนะยืดขาพับใน ที่เน้นมากเลยก็คือการยืดกล้ามเนื้อหลังนะครับ กับกล้ามเนื้อหลังล่าง เพราะถ้าเราไม่วอร์มตรงนี้ให้ดีแล้วเนี่ย ในคาราเต้เรา <coughs> จะมี movement ที่ใช้สะโพก แล้วก็ใช้การกระชากของกล้ามเนื้อตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราวอร์มไม่ดีอาจจะทำให้กล้ามเนื้อมัน
เป็นตะคริวได้นะครับ So it's important to warm your back muscle and your lower hip muscle really, really nice and loose, because in karate the um, we use a lot of this uh, movement, very subtle, the, the very uh, sudden movement on that. If you don't, if you warm that uh, good enough, you can pull that muscle and um, it can be a cramp, and that would not be good. I find that myself, so that's why I'm um, have to be serious on warming up. โอเค จากนั้นก็ก็แล้วก็ปลายเท้าขวานะครับ ชี้ตรงไปด้านหน้า ปลายเท้าซ้ายก็ชี้ตรงไปด้านหน้า แล้วเราก็ย่อตัวลง So both of the feet parallel, then just drop your hip on one side, right side for example, and feel the stretch of your hip and your legs. Do the same the other side. So just keep both feet down. เท้าทั้งสองข้างแตะพื้นนะครับ ให้ให้ย่อให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเราก็ยืดความรู้สึกยืดกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อขายืดออกไปโอเค จากนั้นพอเราย้ายกลับมาปุ๊บ คราวนี้เราก็หันตัว เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ยกส้นเท้าขวาขึ้น So we turn ninety degree, lift the right heel out, also the left toe แล้วก็แล้วก็นิ้วนิ้วโป้งขาซ้ายนะครับขึ้น ก้มลง Now feel the stretch of the left left leg. ยืดขาเท้าซ้ายออกไปโอเคจากนั้น we switch, lift the left heel down, stretch the right leg, the right leg. ส้นเท้าซ้ายขึ้นนะครับ ก้มตัวลง So you bring your chest down to the um, the right knee, not your not your head. ให้หน้าอกนะครับ ยืดไปยืดไปใกล้หัวเข่าขวา หัวเข่าที่ยืดออกอีกทีก็ได้นะครับอึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่พยายามกดศีรษะลงครับ แต่ใช้วิธีเอาเอาหน้าอกเข้าไปใกล้หัวเข่า
โอเคจากนั้นนะครับ ยืนขึ้น เหมือน front stand นะครับ Senkusu Dachi uh, so like front stand, one toe point forward, the other forty-five degree, and you reach out as slow as you can. It's like uh, kisamizuki, like a front jab. เหมือนกับการการชกหมัดหน้านะครับ ยืดออกไปแล้วก็ then you pull the other hand as deep as possible แล้วก็ดึงแขนนี้มาให้ไกลที่สุดนะครับ เหมือนหมัดแจ๊บยืดออกไปยาวๆ ยืดยืดยืด stretch, stretch, stretch out. And the other side. Stretch, stretch out. Stretch. Now lift your right heel, your back heel ส้นเท้าหลังขึ้นนะครับ แล้วก็บิดตัวเป็นยากุสกิเป็น reverse. This is reverse punch. Just twist your body as much as you can. Stand as low as you can. So obviously you're not gonna punch somebody like this. It's very vulnerable, but we do that for stretching. เราคงจะไม่ชกใครแบบนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าท่ายืนเรามัน มันจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่านี่เราทำเพื่อยืด ยืดแล้วก็บิดตัว ยืดกล้ามเนื้อ Stretch your fist out and pull the other arm in as far as possible. Okay, that's a good stretch. Then your feet as wide as you can, but be gentle to yourself. กว้างออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ค่อยๆนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงแรกของการยืดเส้นอยู่ เราจะไปยืดมากที่สุดอีกทีก็คือตอน cool down หลังจากเราฝึกเรียบร้อยแล้ว กล้ามเนื้อทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วนะครับ Just be gentle and just rocking back and forth, bouncing up and down a little bit, and down a little bit. ก็ขยับตัวเบาๆนะครับ หน้าหลังบ้าง ขึ้นลงบ้าง ให้รู้สึกยืด จากนั้นก็ค่อยๆนั่งลง Yeah, slowly sit down. Okay. Just bring your butt up a little bit. Then go on one side. Just be gentle. แล้วก็เอียงไปด้านหนึ่งนะครับ Go the other side. เอียงอีกด้านหนึ่งนี่เป็นการยืดส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ด้วย Then right hand over toward the left to stretch the side of your body and your legs at the same time. เป็นการยืดขาลำตัวพร้อมกับขานะครับ Just let your body weight do the work. ปล่อยให้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปนะครับ ไม่ต้องฝืนเยอะนะครับ
ในช่วงในช่วงการวอร์มไม่งั้นจะเกิดอาการตึงเกินไปแล้ว
กล้ามเนื้อเป็นตะคริวได้ So you don't want to push too hard because your body is still relatively cold. Otherwise you can pull your muscle and it's gonna cramp.
Okay. Now both of your arm, you interlace your your fingers in the back and pull your your shoulder back, chest forward. ดึงหัวไหล่ไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ยืดหน้าอกมาด้านหน้า ค่อยๆก้มลง เอาเท่าที่ได้นะครับ เท่าที่ได้ เท่าที่ได้ Just be gentle. And up. Okay. Now, slowly down. You shake a little bit. Your, your knees up. Fold. เขย่านิดนึง แล้วก็เอาตั้งหัวเข่าขึ้น แล้วก็พับเข่าซ้ายที่ขวาที่นะครับ You fold your knees. Okay, and you cross your right um, right leg down, left foot over like that. Um, ขาซ้ายไขว้มานะครับ แล้วก็หัวเข่าซ้ายชี้ต้นขึ้นไป แล้วก็ข้อศอกขวา right elbow on the outside อยู่ข้างนอกนะครับ of left knee, and your left hand all the way back. มือซ้ายนะครับอยู่ข้างหลังสุดเลย แล้วก็ใช้ข้อศอกขวา ดันหัวเข่าซ้ายออกไป Use your right elbow to push your left knee and you turn to the back. หันหน้าไปด้านหลังเลยนะครับ ยืด จากนั้นเท้ายังเหมือนเดิมนะครับ เท้ายังคงไขว้กันเหมือนเดิม แล้วก็ขาขาขวาตั้งขึ้นมาครับ So basically keep the same uh, leg position, just bring your right knee up, your hip on the floor, then you push your chest forward. ดึงหน้าอกไปด้านหน้านะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนนี้ โอเค จากนั้นมือซ้ายจับที่จมูกเท้าซ้ายนะครับ ถ้าใครถ้าใครไม่ได้จับข้อเท้าก็ได้นะครับ ถ้าใครไหวก็จับที่จมูกเท้าซ้าย แล้วก็ยืดออกไป แล้วก็พับเท้าขวาลง ให้ตึงนะครับ So you straight you straighten your left leg. If you cannot, you can always you can also grab on the ankle. If you're okay, pull the um, the ball of the left foot in, stretch this part, and just keep going up and up and up if you can, and down. ก็ลงนะครับ ลงปุ๊บ จากนั้นเราก็ดึงส้นเท้าไว้ที่หว่างขาใกล้ๆนะครับ แล้วก็หัวเข่าขวายื่นออกไป จากนั้นก็ใช้มือขวานะครับ เอื้อมไปแตะด้านนอกของเท้าซ้าย So use your right. So you pull your um, right heel closer to your groin. Use your right hand, touch the outside of the left foot. Then just let your body drops. แล้วก็ปล่อยให้ร่างกายร่วงลงมานะครับร่วงลงมาที่เข่าซ้าย อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันนอกจากยืดเท้าแล้วมันยืดกล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับ เป็นท่าที่นักบำบัดเขาแนะนำให้ผมทำเวลา ตอนนั้นที่หลังผมเป็นตะคริวจากการที่ฝึกคาราเต้แล้วไม่วอร์มร่างกายให้ดีก่อนนะครับ So this is a stretch that the, the therapist recommended me to do when I when I pull my back muscle from practicing karate without a good warm up. So this is very important. Okay, then we're gonna switch. Do the same thing on the other side. Fold your left leg in and your right foot across. ให้ดูอีกทีนะครับ อีกข้างหนึ่งตั้งเข่าขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ข้อศอกซ้าย So left elbow on the outside, the right right hand all the way back. Push your left elbow and turn all the way back. ข้อศอกซ้าย ดันเข่าขวา แล้วก็บิดตัวไปให้สุดนะครับ หัวไหล่ลงทั้งสองข้าง Turn all the way back หันไปด้านหลังให้สุดเลยนะครับ โอเค ค่อยๆคคลาย รูปลักษณะเท้าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลักษณะขาเหมือนเดิม แล้วก็ตั้ง เดี๋ยวเราจะตั้งเข่าซ้ายขึ้นนะครับ Alright, like that. Then you you bring your chest forward เอาหน้าอกมาด้านหน้านะครับ ยืดยืดกันในส่วนนี้ ขายังไขว้กันอยู่ Forward.
Okay, and grab your right toe, straighten your right leg. ขาขาขวาตึงนะครับ จับจมูกเท้าใครไม่ถึงก็จับข้อเท้าได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือขาขวาต้องตึงนะครับ Most important thing is the um, right leg is totally straight and just slow pull, pulling up. ถ้าใครไหวแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่อยๆดึงขึ้นมา โดยที่เข่ายังตึงอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าดึงขึ้นมาแล้วขางออย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ดึงดึงให้ตึง แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเท่าที่ได้นะมือดึงขึ้นมาโอเคแล้วก็วางลง Put your right heel down, left heel by the groin, the left hand touches, grab on the outside of the right foot. มือซ้ายจับที่เท้าขวาด้านนอกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำหนักตัวทิ้งลง So let your body your body weight pull your upper body down to have a create a good stretch here in the back. Okay, do both leg one more time. Square, pull. And I also love to do this. If you can stretch this part. It is optional if you want. Then slowly go up. And your neck, slowly, slowly. One side, the other, down, up, elbow. And wrist, down. In, in. And then I also like to to tap the um the wrist a little bit. ผมจะเคาะข้อมือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในคาราเต้โดยเฉพาะในโกจูริวจะจะใช้ส่วนนี้ในการในการบล็อกในการกระแทกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราวอร์มด้วยการ tap นิดนึงนะครับเบาๆก็เป็นการปลุกให้กระดูกมันตื่นขึ้นนะครับ แล้ว เวลาเราไปฝึกเรามันจะได้ ไม่มีอาการช็อกนะครับ Shake it off. Alright. Thank you very much for this video. See you in the next one. ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า.